สวัสดีครับผู้ชมในวันนี้ผมจะพาผู้ชมไปดูรีวิวสกิลของผลมังกรรีเวิร์กนะครับทุกคนบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรเท่โคตรเฟี้ยวนะครับวงเล็บเซินเจิ้นนะครับ <laughs> วันนี้ผมได้ไปเจอ map map หนึ่งมาครับทุกคนจะเรียกเออเป็น map แหละ map ที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อมังกรรีเวิร์กโดยเฉพาะเลยนะทุกคนโอเคเราไปดูกันดีกว่าว่า map ไหนนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนก็จะเป็น map ที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อผลมังกรรีเวิร์กโดยเฉพาะนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสกิลของผลมังกรรีเวิร์กเซินเจิ้นจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน
Okay.
map แล้วนะครับทุกคนนี่ครับมันก็จะเป็นหน้าจอประมาณนี้ แม่งคือเหมือนทุกอย่างเลยผมว่านะเป๊ะทุกอย่างเลย อันดับแรกเรามาดูผลมังกรกันก่อนเลยนะครับทุกคน นี่ครับ โคตรจะเป๊ะดูดิ <laughs> มีไฟมีเอฟเฟกต์มีออร่าด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวลองทิ้งได้ปะทิ้ง ทิ้งได้นะครับทุกคนนี่ครับผลมังกรรีเวิร์กสามารถทิ้งได้ <laughs> โคตรเท่ครับคนดูทิ้งแล้วก็เก็บดิเก็บโอเคกินได้ปะ กด ผมกดไม่ได้นะแต่ว่าสามารถทิ้งได้แต่กินไม่ได้ <laughs> โอเค แต่ว่าผมว่าผลมังกรคือแบบเท่นะคนดูเหมือนเลยแหละ คือเป๊ะมากเขาทำได้ออกมาดีมากแต่ว่าภาพหน้าจอแม่งลายน้ำเต็มเลยนะ สงสัยกลัวโดนลิขสิทธิ์นะครับ โอเคประมาณนี้เออถ้าพูดถึงความเหมือนนี่บอกเลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนสำหรับตัวผลปีศาจนะครับทุกคนผู้ชมครับต่อมาเรามาดูที่สกิลของเขากันนะครับทุกคนเขาจะทำออกมาได้เวอร์วังอลังการแค่ไหนนะครับ กดมาที่รูปมังกรเลยนะครับทุกคนนี่ครับก็จะเป็นถือกระบองนะครับแต่ว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นคือตรงหน้าจอจะไม่ขึ้นตัวแบบตัวเลขให้กดนะคนดูหรือว่าตัวคีย์บอร์ดให้กดนะครับแต่ว่าเราสามารถกดได้นะเดี๋ยวผมจะลองกด
Okay.
Z ดูนะครับ Z นี่ครับยิง ตุ้ม เอื้อเอื้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อโดนอะไรเนี่ย คือสกิล Z นี่ครับ นี่คือ Z นะครับนี่ Z มา Z กลับไม่โกงเอาดิ แดนไม่ได้นะครับแต่ว่าโดดได้ โดดได้หลบก่อนหลบก่อน เดี๋ยว Z อีกทีนี้ Z นี่โอเค Z ก็จะประมาณนี้โอ้ย มันเล็งเสร็จเราแล้วโดดหลบก่อนเออหลบ
Okay.
ต่อมาสกิล X คนดู X เฮ้ยมันแปลงเป็นมังกรก่อนเราเลยวะ กูยังไม่รีวิวเลยไปก่อนเอ้ยรีวิวก่อนสกิล X หึ X ไม่มีอะไรนะคนดู X ทำไมดิ เหมือนว่าเอฟเฟกจะไม่ขึ้นนะคนดู อ๋อ สกิล X เอฟเฟกไม่ขึ้นนะครับ มาต่อมาเดี๋ยวเรามาดูสกิล C กันแบบจะๆนะครับทุกคน สกิล C จะเฟี้ยวฟ้าวแค่ไหนนะครับ สกิล C ว้าว โอ้โห จอสั่นสะเทือนนะ skill C นะ ว้าว C โอ้โห ผมว่าเขาก็ทำออกมาสวยอยู่นะคนดู เนี่ย ถือว่าสวยในระดับหนึ่งของเขานะครับ แล้วก็ map ต่างๆนี่คือโคตรเป๊ะคนดูดูดิ ท้องฟ้าต่างๆนานาคือแบบเป๊ะมาก C โอ้จอสั่นครับ skill C โอเค จอมาเรามาดูที่ skill F ครับทุกคน F นี่ครับ skill F <laughs> ถือว่าปีกมันดูหน่อมแนมไปหรือเปล่าคนดู <laughs> เหมือนการ์ตูนเลยเนาะเออ แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ เออ แม่งผมว่า map แม่งก๊อปมาทั้ง map ปะเนี่ย <laughs> มันยกมาทั้ง map เลยอะฝั่งนี้กับฝั่งนู้นแม่งเหมือนกันทุกอย่างอะ ดูดิ ต้นไม้ยังเป๊ะนะ เดี๋ยวผมขึ้นไปดูข้างบนดิ มันจะเป๊ะเหมือนแบบแบบจริงหรือเปล่านะ เออ มี เอ็น พี ซี หรือเปล่า ไม่มีนะครับ แต่ว่าข้างบนแม่งเป๊ะมากเลยคนดู เออ ลงไปดูที่เรือดิ ดูท่าเรือก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง <laughs> ก่อนที่จะมาดูมังกรนะครับ ขอดูท่าเรือก่อน โอเค ถ้าเราลงไปน้ำจะเป็นยังไงคนดู เดี๋ยวผมลองลงน้ำดูจะเป็นยังไง ฮะ ลงน้ำไม่ได้นะครับ ลงน้ำตุยฮะ <laughs> ห้ามลงน้ำนะครับ โอเค ลงน้ำไม่ได้ <laughs> มาครับ จ่อมาเรามาดูร่างมังกรครับชน แปลงร่างมังกร อีโคตรเฟี้ยวเลยคนดู ว้าว ว้าว ไหนดูหางมังกรดิ อู้นี่ครับ อารมณ์ประมาณเหมือนนางเงือกนะครับทุกคน เออ นางเงือกคือแบบแหวกว่ายว่ายวนประมาณนี้ นี่ฮะ โอ้โห โคตรเท่ มาดู skill Z ก่อนเลย Z เล็งไป ฮะ ทำไมไปทางนู้นอ่ะ เอาใหม่ดิ Z เดี๋ยวนะ ทำไมมึงยิงกลับหลังอ่ะ อ๋อจะจะไปตามเมาส์เหรอ ไหนเอาเมาส์ไว้ตรงนี้ดิ Z อ๋อ คือ skill Z ไปตามเมาส์นะครับทุกคน โอเค ต่อมาก็จะเป็น skill X X X อ๋อ skill X ก็จะเป็นลมหายใจมังกรนะทุกคนดู X นี่ครับ ลมหายใจมังกร ว้าว <laughs> เท่ในระดับหนึ่งอยู่นะคนดู เออทำเป็นเล่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ทำไมวิ่งไม่ได้อ่ะ ฮัลโหล เอา เดี๋ยว
Oh no!
ทำไมผมวิ่งไม่ได้คนดู ฮะ C เลยแล้วกัน C อ่า ยู ซี ก็จะปล่อยลูกไฟเหมือนเดิมนะครับ
Wow.
แต่ว่าตอนนี้คือตัวผมบั๊กไปแล้ว วิ่งไม่ได้แล้วตอนนี้อยู่กับที่แล้ว เดี๋ยวนะ ไปยังไงเนี่ย C เออ วิ่งไม่ได้ โอ้โห F อ่ะ F มีปีกออกมาเฉยเลย เอา <laughs> มีปีกออกมาจากหน้ามังกรเฉยนะคนดูนะ F เออ แต่ว่ามันจะหันไปตามเมาส์นะครับทุกคน เดี๋ยวนะ โอเคได้แล้ว โอเคได้แล้วครับทุกคน โอ้ย แปลงร่างใหม่ โอเค ไป ไม่ได้คนดูผมไปไม่ได้ ผมแปลงร่างได้แต่ผมวิ่งไม่ได้ เดี๋ยวนะ เป็นไร เดี๋ยวผมลองย้ายที่ดู เดี๋ยวลองแปลงร่างดูตรงนี้ แปลงร่าง โอเค เคลื่อนที่ได้ปะเคลื่อนที่ไม่ได้ครับทุกคน น่าจะบั๊กแล้วล่ะ เออ บั๊กแล้ว F F พี่อะไร X เออ skill X ลมหายใจมังกร นี่ ประมาณนี้นะครับทุกคน สำหรับ skill มังกรรีเวิร์กเซินเจิ้นก็จะประมาณนี้นะครับ ใครอยากลองมาเล่นดูผมจะใส่ลิงก์แบบไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับทุกคน แต่ว่าผมเดินไปไหนไม่ได้แล้วตอนเนี้ย รู้สึกว่าแบบแม่งจะ bug แล้วไปไหนไม่ได้แล้ว ผมชอบอย่างเดียวคือชอบผลมังกรนี่แหละคือเป๊ะเวอร์มาก บอกเลยว่า โอ้โห เวอร์วังมากนะครับทุกคนเนี่ย สมจริงมากนะครับ แต่ติดอย่างเดียวคือแม่งลายลูกตาชิบหายละลายน้ำนะ โอเคทุกคนสำหรับการรีวิวมังกรเซินเจิ้นก็จะประมาณนี้ทุกคนไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บๆ